เราจะมา Unbox แกะกล่องแท็บเล็ต 10.1 นิ้วกันนะคะ ด้านหลังกล่องจะเป็นสเปคบอกคร่าวๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีสีที่ลูกค้าสั่งค่ะ แล้วก็มี QR code มุมล่างเป็นบอกคู่มือค่ะ มาแกะด้านในกันนะคะ โปรโมชั่นของแท็บเล็ตค่ะ สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจเลยนะคะ โดยที่ในกล่องนี้เราจะแถมให้อยู่แล้วนะคะ อุปกรณ์ในกล่องค่ะ ด้านล่างก็จะมีที่ชาร์จ เป็น Type C ค่ะ แล้วก็จะมีสาย OTG ค่ะ ไว้ต่อกับคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์ได้ค่ะ แล้วก็จะมี USB แถมไปให้ด้วยค่ะ ซึ่งก็เป็น Type C เหมือนกันนะคะ ข้อดีของ Type C ก็คือจะสามารถส่งข้อมูลแล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นค่ะ หูฟัง 3.5 มิลค่ะ แถมไปให้ด้วย อันนี้เป็นใบแนะนำคู่มือเล็กๆนะคะ ก็จะมีแคปจอหรือว่าต่อเน็ตค่ะ แล้วก็วิธีใส่ซิมแบบนี้ค่ะ ใบประกันก็แนบไปให้นะคะ ไว้ส่งตอนที่จะเคลมนะคะ อันนี้เป็นเคสใสค่ะ ขนาดพอดีกันเลย แถมไปให้ด้วยค่ะ มาดูตัวแท็บเล็ตกันค่ะ ก็จะห่อมาให้แบบนี้นะคะ โดยที่เราจะติดที่กันรอยมาให้ด้วยค่ะ อันนี้สามารถลอกออกนะคะ เพราะว่าฟิล์มกระจกจะอยู่ด้านล่างค่ะ เวลาใส่ก็ลอกออกได้เลยนะคะ ดูด้านข้างค่ะ จะมีปุ่ม power ตรงนี้เพิ่มลดเสียงและหูฟัง 3.5 มิลนะคะ ด้านบนเป็นที่ชาร์จ Type C ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นที่แกะใส่ซิมใส่เมม อันนี้ใส่ได้ 2 ซิม แล้วก็ Memory Card ได้ถึง 128 เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันต่อนะคะ เปิดจอขึ้นมาสามารถตั้งรหัสได้ค่ะ เป็นรูปแบบพินหรือว่ากดรหัสได้นะคะ สีสันสดใสให้เห็นกันแบบนี้เลย ส่วนแอปที่แถมนะคะ อันนี้คือหน้าตาของที่แถมมาจะมี iWawa เป็นแอปเกี่ยวกับการเรียนรู้หนังสือของเด็กค่ะ แล้วก็แถมมาให้ ส่วนแอปที่ไม่ได้แถมมาให้จะเป็นโซเชียลมีเดียเช่น Line นะคะ หรือว่าเป็น Facebook YouTube ค่ะ หรือเกม ROV Free Fire สามารถเล่นได้นะคะ หรือโหลดแอปธนาคารได้ค่ะ ตัวอย่างของการทำสองจอนะคะ ก็กดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงนี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็กดลากค่ะ กดค้างแล้วก็ลากขึ้น 1 อัน แล้วก็เลือกอีกอันนึงค่ะ แตะธรรมดาค่ะ ก็จะได้แล้ว 2 จอนะคะ ทีนี้จะสาธิตวิธีการแคปจอให้ดูนะคะ โดยการกดปุ่ม power บวกปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงค่ะ 1 ครั้งก็จะได้แคปแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้มันจะมีปากกาค่ะ ลูกค้าที่จะมีทั้งโปรแถม แล้วก็บางโปรจะเป็นลดราคาจะไม่ได้แถมนะคะ มีแบบนี้มันจะมีแอปที่วาดรูปแถมไปให้ด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถใช้วาดรูปต่างๆได้เลยนะคะ เป็นการสอนเด็กได้ค่ะแอปนี้ สามารถใช้ทำงานหรือ work from home หรือว่าเรียนได้นะคะ วันนี้จะมารีวิวเท่านี้ค่ะ ส่วนครั้งหน้าจะรีวิวแบบละเอียดแล้วก็แต่ละแอปให้ดูนะคะสำหรับนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ